อ๋อหมายถึงว่าผมยังผมก็ยังงงๆอยู่นะฮะคือหมายถึงว่าขณะที่เรา ฆ่าสัตว์ใช่ไหมฮะมันก็จะมีจิตที่ประกอบไปด้วย วัฏกะเจตนาคือเจตนาฆ่านะครับ
ครับ
ไอ้เจตนาฆ่าก็ต้องเป็นโทสะแล้วนะฮะเรายกตัวอย่างอันนี้ก็ต้องเป็นโทสะมูลจิต แต่ขณะเดียวกัน มันก็อาจจะมี
โมหะมูลจิตเกิดสลับเกิดสลับกันอย่างเงี้ยครับผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะท่านพูดคืออยากสงสัยประเด็นที่ท่านพูดขึ้นมาว่า
โมหะมูลจิตสลับอ๋ออันนี้อย่างนี้นะฮะอ๋อ
ท่านประสงค์อะไรเพราะว่าตอนที่เราเรียนเรื่องบริษัทที่ห้าเนี่ยนะฮะพูดถึงว่าไอ้ไอ้อกุศลอกุศลกรรมจะสำเร็จได้เนี่ยมันเป็นไปสลับกันไงเพราะคือท่านไม่ได้จำแนกไงว่า
ครับ
เออต้องยกเว้นโมหะมูลจิตที่สัมมยุตอุทธัจจะท่านไม่ได้จำแนกอย่างนั้น
อืมครับ
ท่านก็กล่าวถึงสิบสองดวงเลยแล้วท่านก็มาอธิบายว่าเหตุเพราะว่ามันเกิดสลับกันไง
ครับ
โอกาสเวลาทำกรรมอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีทั้งโทสะก็เกิดขึ้นสลับกับโมหะ
ครับ
นะฮะเพราะผมก็เลยเข้าใจความว่าท่านอาจจะหมายถึงว่าไอ้กรรมนั้นมันสำเร็จได้ด้วยจิตสองดวงนี้ก็ได้สองประเภทนี้ก็ได้
ครับ
แต่เวลาจะให้วิบากจริงๆแล้วไอ้ตัวโมหะ ที่สัมมยุตอุทธัจจะเนี่ยก็ไม่ให้ โดยสภาวะของเขาอ่ะไม่ให้วิบากอย่างนี้ใช่ไหมเราจะได้เข้าใจกันตรงกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อให้วิบากคงให้แล้วครับไม่ใช่ไม่ให้เพียงแต่ว่า
นี่ผมก็เลยสงสัยไง
ไม่ถึงขนาดก็คือโดยสภาวะของโมหะมูลจิต ที่ประกอบไปด้วยฟุ้งซ่านอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้ชักปฏิสนธิมา เดี๋ยวเราเราต้องเข้าใจนี้ก่อนผมจะต้องพูดกันให้เข้าใจตรงนี้นิดนึงว่าการที่เรา เกิดอกุศลจิตขึ้นนะครับถึงขนาดที่ทำกรรม มีไหมที่เป็นที่เป็นกรรม มีไหมที่ไม่เป็นกรรม มันก็มีนะฮะมีดีกรีอยู่คือมีมีมีขนาดความเข้มอยู่ไม่เหมือนกันนะฮะก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเป็น กรรมนั้นเป็นกรรมเป็นเจตนากรรมที่ปรากฏโดยในลักษณะที่ครบองค์ นะครบองค์นะครับครบองค์คือหมายถึงเป็นกรรมบทนั่นเอง อันเนี้ยแน่นอนว่าสามารถที่จะชักปฏิสนธิมาได้ ส่วนจะชักมาได้จริงๆไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นกรรมยังไงอีกนะมีเงื่อนไขมีปัจจัยอีกหลายอย่างเช่นว่า เป็นครุกรรมหรือว่าเป็น กรรมหนักกรรมเบาบางทีมันก็มีกรรมหนักกว่า ก็มามีกำลังมากกว่า ชักปฏิสนธิมาแทนส่วนกรรมนี้เพลินเบากว่านะในชาตินั้นในขณะนั้นมันก็เลยเพราะฉะนั้นปัจจัยมีมากมายนะฮะเอาเป็นว่า อกุศลกรรมบท ที่เป็นกรรมบทที่เป็น ครบองค์อันเนี้ย นะสามารถที่จะชักปฏิสนธิมาได้ นะครับมีโอกาสเลยทีเดียวในขณะที่เป็นอกุศลเหมือนกันแต่ว่าไม่ครบองค์เมื่อไม่ครบองค์ก็เป็นเพียงอกุศลไปก็เป็นอกุศลจิตุบาทที่เกิดขึ้น นะครับอย่างนี้เนี่ยก็ไม่แน่นอนไม่แน่นอนที่จะชักปฏิสนธิมาเห็นไหมฮะคือลำพังทำกรรมอย่างเดียวกันก็ไม่แน่ว่าจะชักปฏิสนธิมาไม่ได้หมายความว่า จะชักปฏิสนธิมาเสมอไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ อันนั้นคือในแง่ของการชักปฏิสนธิมา แต่ในแง่ของที่ไม่ใช่เป็นการที่จะทำให้เกิดปฏิสนธิขึ้นเนี่ยนะฮะในแง่ที่จะผลิตวิบากผลิตแน่นอน ผลิตแน่นอนตราบใดที่ไม่เป็นอโหสิกรรมคือไม่ได้ถูกยกเลิกไป ก็ ด้วยด้วยเหตุปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยนะฮะ ก็จะตาม ไปใช้ นะครับไปสร้างวิบากทีหลังได้สร้างในประวัติการต่อเนื่องไปนะครับแม้แต่โมหะมูลจิตที่เป็นอุทธัจจานี่แหละที่เป็นฟุ้งซ่านนี่แหละก็สร้างวิบากฮะแต่เป็นวิบากที่เป็น เป็นอยู่ในประวัติการเกิดขึ้น ในลักษณะของการสร้างวิบากต้องเป็นอย่างนี้แต่ที่ท่านพูดในเรื่องของปฏิสนธิก็คือปฏิสนธิคือการที่เกิด เป็นวิบากปฏิสนธิขึ้นนะในในอบายนะครับอันนี้เป็นสำคัญ อันนี้ไม่ทราบว่ามันจะอธิบาย <laughs> อันนี้ยิ่งยิ่งพูดก็ยิ่ง สับสนเลอะเทอะไปใหญ่ไม่ทราบนะ
งั้นก็หยุดแค่นี้ดีกว่า <laughs> นะครับเพียงแต่ตั้งตั้งข้อสงสัยเฉยๆครับเพราะผมสงสัยเป็นการส่วนตัวนะครับพอดีเห็นมีคนตอบก็เลยถามขึ้นมาเฉยๆถ้าเกิดว่า ใครจะสงสัยอยู่ก็ไปกลับคิดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็น่าคิดนะครับว่าในโอกาสที่ทำปาณาติบาตอย่างเงี้ยมันก็จิตสองประเภทนี้มันเกิดสลับกันไง และตอนที่มันเกิดสลับกันอย่างนั้นน่ะไอโมหะที่เกิดสลับกันเนี่ยมันจะได้ชื่อว่าให้ปฏิสนธิไหม นะครับซึ่งในอีกคราวหนึ่งอย่างคนที่พูดถึงอย่างอีกกรณีหนึ่งซึ่งว่าโมหะมีกำลังมากกว่าใช่ไหมครับอย่างคนที่ ยังไงคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างคนพวกเสพยาบ้าพวกอะไรแล้วไปฆ่าคนอย่างเงี้ย มันกำลังที่เป็นไปมันน่าจะว่ามีโมหะมีกำลังมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสมมติว่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นมันจะให้ปฏิสนธิใช่ คือมันอาจจะไม่ให้ปฏิสนธิหรือเปล่าหรือจะให้ด้วยจิตดวงอื่นอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเราก็ไม่รู้ได้ไง
อ๋อครับครับอันนี้
อ่าผมก็เลยถามขึ้นมา
อันนี้ทำให้ผมนึกถึงคำคำพูดในพระอรรถกถาได้นะฮะในพระอรรถกถาของ ในอภิธรรมใหญ่จะมีพูดถึงว่า โมหะมูลจิตสองดวงเนี้ย ไม่ได้ทำทำอะไรอะไรให้เกิดขึ้น ความหมายของท่านเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ยก็คือไอ้การที่ เป็นเป็นจิตที่มีเหตุเพราะฉะนั้นก็ตั้งได้มั่นคงแน่นอน แต่ถึงกระนั้นก็ตามด้วยความที่มีเหตุเดียว นะครับแล้วก็เป็นโมหะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ จิตสองดวงเนี้ยก็ไม่ได้ทำทำอะไรอะไรให้เกิดขึ้นเป็นพิเศษคือหมายว่าไม่ได้มีกำลังมากเป็นพิเศษเหมือนกับโลภะกับโทสะอย่างนั้น นะฮะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม โมหะที่โมหะมูลจิตที่ประกอบไปด้วยวิจิกิจฉาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำให้มีกำลังถึงขนาดที่จะชักปฏิสนธิมาได้ อันนี้เราก็คงจะต้องมาดูว่าลักษณะเขาก็คงต่างกันนะฮะในระหว่างอุทธัจจะกับระหว่างวิจิกิจฉานั่นเอง นะครับ ถ้าจะเข้าใจง่ายๆก็คือวิจิกิจฉานะท่านก็เปรียบเหมือนแก้วมณีที่เป็นสี่เหลี่ยม ถูกไหมฮะ ในขณะที่อุทธัจจะเนี่ยเปรียบเหมือนแก้วมณีที่เป็นลูกกลม เวลาที่ปล่อยลงในทางลาดเนี่ย แก้วสี่เหลี่ยมมันก็พลิกไปแล้วก็ตั้งอยู่ไม่ไปไหนคือสะดุดหยุดอยู่ผมใช้คำนี้ ในแง่นี้จะเข้าใจง่ายแต่ในลักษณะที่เป็นอุทธัจจะเนี่ยก็คือเป็นแก้วมณีที่กลมพอทิ้งลงไปในทางลาดมันก็จะกลิ้งไปเรื่อย นะฮะ ลักษณะเนี้ยที่ทำให้ต่างกันอย่างนี้แหละครับผมคิดว่าเป็นเป็นสภาวะที่มีผล ในการที่จะทำอย่างนั้น คือทำให้ชักปฏิสนธิมาได้หรือไม่ได้ด้วยนะฮะนั่นก็คือปัจจัยหนึ่ง นะครับ เราลองนึกภาพดูว่า ถ้าเกิด วิจิกิจฉาคือลังเลสงสัยขึ้นแล้วสะดุดหยุดอยู่มันเกิดอะไรขึ้นไอ้ที่สะดุดหยุดอยู่เพราะว่ามันเป็นการ มันคือมันมันแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด มันก็เกิดสงสัยลังเลสงสัยไปเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะแปดที่เกิดขึ้นอย่างนั้นมันทำให้สังสารวัฏยืดเยื้อต่อเนี่ยนะฮะ แต่ว่าพอเกิดความสงสัยอย่างนั้นขึ้นแล้วมันสะดุดหยุดอยู่มันจะเกิดอะไรขึ้นมันคือไม่ทำอะไร อันนี้ชัดเจนว่าไม่ทำอะไรไอ้ที่ไม่ทำอะไรนี่ก็คือว่า มันก็ตกไปอยู่ในอิทธิพลของ ทิฏฐิที่มีอยู่นั่นเอง นะครับมิจฉาทิฏฐิที่มีอยู่เดิมสั่งสมมามากมายถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ก็มีกำลังเพราะฉะนั้นเขาถึงได้บอกว่าวิจิกิจฉานั้นมันเป็นกิเลสที่ อนุวัตตาม มิจฉาทิฏฐิไง พูดง่ายๆว่าพอสะดุดหยุดอยู่เกิดลังเลสงสัยไอ้นี่มันจะไปซ้ายดีไปขวาดีหรือไปตรงกลางดีนะมันไปไหนไม่ได้ มันก็ตกกลับมาอยู่ในอิทธิพลของมิจฉาทิฏฐิ นั่นเองนะครับก็เกิดทำกรรมทำอะไรต่อไปเป็นอกุศล มากมายต่อไปก็ด้วยมิจฉาทิฏฐิต่อไปนั่นแหละแต่ในขณะที่อุทธัจจะเนี่ย กลิ้งไปเรื่อย นะครับได้อารมณ์ก็จับอารมณ์แล้วก็ได้อารมณ์อีกแล้วก็จับอารมณ์ต่อไปอีกมันก็ไปเรื่อยไปไปเรื่อยไปไปเรื่อยไป นะครับ เมื่อการไปเรื่อยไปอย่างเนี้ย นะฮะ มันก็อาจจะมีผลในแง่นี้ก็ได้ว่าเป็นปัจจัยในแง่ที่ว่าไม่ คือไม่ได้ถึงขนาดที่จะมีกำลังที่จะชักปฏิสนธิมาเพราะมันเลื่อนเปื้อนไปเรื่อยเลอะเทอะไปเรื่อยอะพูดง่ายๆ ก็คือจับไปเรื่อยไม่ได้เป็นโลเป็นพาย ก็คือไม่ได้ทำทำอะไรอะไรให้เกิดขึ้นก็คือสักแต่ว่าฟุ้งซ่านไปเรื่อยอย่างนี้ นะแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเราก็จะพบว่า ทั้งคู่เนี่ยเป็นนิวรณ์ได้แล้วก็เป็นนิวรณ์ที่มีกำลังซะด้วยสามารถที่จะมากางกั้นทำให้กุศลธรรมที่เราจะเจริญเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิบัติ นะครับอย่าประมาทเขานะฮะถึงแม้ว่าท่านจะบอกว่า ไม่ได้ทำทำอะไรอะไรให้เกิดขึ้นก็ตามอันนี้นะฮะก็คงจะน่าจะอธิบายตรงนี้ได้สักหน่อยครับ
ครับ ก็จำได้เพียงแต่ว่าเออแบ่งเป็นสองพวกก็คือพวกหนึ่งให้วิบากกับไม่ให้วิบาก ไอ้ที่ไม่ให้วิบากก็มีแค่ดวงเดียวก็คือโมหะที่สัมปยุตกับอุทธัจจะเอาเท่านี้ก็พอนะครับ งั้นเดี๋ยวงง ทีนี้เราก็จบว่ามีสองอย่างมียังไงนะครับท่านก็บอกว่าอกุศลจิตเนี่ย ก็มีการจำแนกเป็นสามอย่างได้โดยอาศัยเวทนาเป็นเครื่องจำแนกนะครับก็คือเวทนาสามเป็นเครื่องจำแนก ในบรรดาอกุศลจิตทั้งหลายเนี่ยเวลาท่านจะเอาเวทนาเป็นเครื่องจำแนกเราเคยได้ยินนะครับว่า ถ้ามีการจำแนกเวทนาไปเป็นห้าอย่างใช่ไหมครับก็คือ สุขทุกข์โสมนัสโทมนัสและอุเบกขานะครับซึ่งในบรรดาห้าอย่างเนี่ยเวทนาที่ท่านเอามา มาเป็นเครื่องจำแนก ถึงความต่างกันของอกุศลจิตเนี่ยนะครับท่านเอาแค่ โสมนัส โทมนัสและอุเบกขาเป็นเครื่องจำแนกจะเว้นสุขกับทุกข์ เพราะว่าสุขกับทุกข์ที่มาในเวทนาห้าเนี่ยมันก็คือทุกข์ทางกายสุขทางกาย นะครับเพราะงั้นนี่เป็นเรื่องของจิตใจมันก็ต้องเว้นไว้สองอันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทราบแล้วว่า ท่านเอาเวทนาทางใจเป็นเครื่องจำแนกอกุศลจิตเป็นสามพวกก็จะพบว่า นะครับ พวกหนึ่ง นะครับมีเวทนาเป็นโสมนัสนะครับ ก็ต้องบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันที่พวกหนึ่งมีเวทนาเป็นโสมนัสเนี่ยก็เนื่องจากว่า เหตุอย่างหนึ่งที่พบก็คือว่าอารมณ์นั้นน่ะต้องเป็น อติอิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนา ที่ดียิ่ง นะฮะที่น่าปรารถนายิ่งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งโสมนัสอันนี้คร่าวๆก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดในคราวที่ เราไปเจอกับอารมณ์ที่ ดีปานกลางนะครับไม่ดีมากคือพบเห็นได้ทั่วไปนะครับเป็นของที่หาหาไม่ยากอย่างเงี้ยถ้าเราประสบกับอิทธารมณ์ธรรมดานะครับเวทนาที่จะเป็นไปก็คืออุเบกขาเวทนานะครับที่พูดทั้งหมดนี่ก็เกี่ยวกับพวกโลภะมูลจิตนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกอย่างหนึ่งในโทสะมูลจิตเนี่ยนะครับก็บอกว่าเวทนาที่ประกอบเนี่ยก็คือ โทมนัส เวทนานะครับ เราเรียนต่อไปเราจะพบว่าอย่างโทสะมูลจิตเนี่ยท่านก็บอกว่าไอ้ตัวปฏิฆะกับตัวโทมนัสเนี่ยมันเกิดคู่กันเสมอ ไม่พลาดจากกันเลยที่ใดมีโทสะที่นั่นก็มีโทมนัสที่ใดมีโทมนัสที่นั่นก็มีโทสะเพียงแต่ว่าอาการที่เป็นไปมันต่างกัน นะครับ เช่น อย่างเวลาคนมาด่าเราอย่างเงี้ย ถามว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นก็เกิดไม่พอใจมาด่าอยู่ๆมาด่าเราทำไมใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยโทสะก็จะออกหน้า นะครับแต่ถ้าอีกเหตุการณ์หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเออ มีเหตุอะไรบางอย่างเกิดไฟไหม้บ้านเราใช่ไหมครับเป็นอะไรเป็นเหตุให้เราทรัพย์เสียทรัพย์สินสมบัติเสียทรัพย์สมบัติที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิตหายไปหมดอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าญาติที่เรารัก ตายไปอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะไอ้โทมนัสก็จะออกหน้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเพราะฉะนั้นอกุศลจิตก็มีพูดหนึ่งแล้วเมื่อกี้ว่ามี เวทนาเป็นโสมนัสก็ได้เป็นอุเบกขาก็ได้แล้วก็เป็นโทมนัสก็ได้ แต่อีกพวกหนึ่งอย่างพวกโมหะมูลจิตใช่ไหมครับก็จะมีเวทนาเป็นอุเบกขาอย่างเดียว นะครับท่านบอกว่า ทำไมโมหะมูลจิตเนี่ยมีเวทนาคือบางทีบางทีบางทีเราก็สงสัย ว่าโมหะมูลจิตทำไมมีเวทนาเป็นอุเบกขาอย่างเดียว นะครับทั้งทั้งที่ว่า ถ้าจะถามว่าไอ้ตัวโมหะมูลจิตเนี่ยเขารู้ อติอิฏฐารมณ์ได้ไหมก็ตอบว่าได้ใช่ไหมครับเขารู้อิฏฐารมณ์ได้ไหมก็ตอบว่าได้ เขาเอาอันนี้ฐารมณ์เป็นอารมณ์ได้ไหมก็ตอบว่าได้อ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมเวทนาหยุดอยู่แค่อุเบกขาเวทนา นะครับไม่ทำไมไม่เหมือนกับโสมนัสไม่เหมือนกับโลภะมูลจิตล่ะ ใช่ไหมครับเวลาโลภะมูลจิตได้อติอิฏฐารมณ์อารมณ์ที่ดียิ่งเนี่ยเขาก็เกิดโสมนัสได้ เวลาอารมณ์ได้อารมณ์ดีปานกลางก็เกิด อุเบกขาใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้ในกรณีของโลภะมูลจิตเนี่ยทำไมท่านยังบอกว่ามีเวทนา ก็คืออุเบกขาเวทนาเท่านั้น อันนี้ต้องพึ่งอาจารย์ชนะพลแล้วครับ อะไรยากๆก็ให้อาจารย์ชนะพลตอบ
เนี่ยอันนี้ผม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 ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าที่ ก็คืออารมณ์เป็นตัวกำหนดสำคัญนะฮะ คือไม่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 ใช่ว่า อ่า คือปัจจัยไม่ได้มีเพียงอ่าอ่าอะไรอะกิเลสอย่างเดียวนะครับอารมณ์ก็ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย การที่มีอิทธารมณ์ นะครับโลภะ กิเลสเรามีอยู่แล้วแหละในตัวเรามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น พอมีได้อารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์นะครับก็เกิดโลภะก็ก็กำเริบเพราะว่าอาศัยอารมณ์นั่นแหละนะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นโมหะ นะครับโมหะเนี่ยมีธรรมชาติของเขาอยู่แล้วที่จะ ปิดบังนะครับ แล้วก็ไม่รู้อารมณ์ตามความเป็นจริงนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น อารมณ์เนี่ยก็จะ กลางๆไม่ใช่เป็นอารมณ์ที่ อันนี้ก็คือก็คือความรู้สึกผมมันเป็นอย่างนั้นว่าโมหะมันไม่ได้มี ไม่ได้ถูกชักนำสำคัญจาก อิทธารมณ์นะครับที่เป็น อารมณ์ที่น่าปรารถนามากๆหรือว่า ไม่น่าปรารถนามากๆนะครับ ก็มักจะเป็นอุเบกขาขึ้นในลักษณะนี้ นะฮะอันนี้ก็ไปแบบกำปั้นทุบดินเพราะว่าไม่ไม่ทราบจะตอบยังไง <laughs> อาจารย์โบว่าไงครับมีอะไรที่
คำตอบในข้อนี้
ควรจะ ครับ
นะฮะถ้าเกิดตั้งใจฟังตอนต้นชั่วโมงนะครับมันน่าจะตอบคำถามนี้ได้ว่าเอ๊ะทำไมโมหะเนี่ย จึงแม้ได้อารมณ์ที่มันต่างกันขนาดนั้นเนี่ยจึงมีเวทนาแค่อุเบกขานะครับต้องให้คนฟังตอบ นะครับจะได้ เช็คไงว่าว่าตอนตอนช่วงช่วงแรกๆได้ฟังหรือเปล่า หรือจับความได้ไหมว่าผมพูดอะไรไป ถ้าตอบไม่ได้ก็แปลว่าไม่เข้าใจที่ผมพูด นะครับ
ก็ใครก็ได้ครับช่วยผมหน่อยแล้วกัน
ผมว่าเอาคุณเมตตาลองตอบสิครับว่าทำไมโมหะนะครับแม้อารมณ์ที่ต่างขนาดนั้นเนี่ยทำไมถึงมีเวทนาเป็นอุเบกขา ต้องหาหน้ามาแล้วครับ
ตอบไม่ได้แน่เลยค่ะ ก็ก็เข้าใจคล้ายๆกับอาจารย์ อาจารย์พี่เขาอะค่ะ ก็คือว่าตัวโมหะเองคือเขาก็ไม่รู้ คือเพราะมันไม่รู้มันก็เลย มันก็เลยไม่สามารถจำแนกได้แบบนั้นนะคะ แล้วไอ้อุเบกขานี้มันก็มันหรือที่เราเรียกอุเบกขาโง่คือคือมันไม่ได้เป็นอุเบกขาที่ดีอะค่ะ คือคือกลางๆแต่กลางๆแบบที่ไม่รู้ ก็เลยไม่เลือก ประมาณนั้น
ก็ถูกแล้วครับตอบถูกแล้วครับ
อ่าตอบสำคัญ
ก็คือโดยสภาวะเมื่อกี้บอกก่อนแล้วว่าโดยสภาวะของโมหะเนี่ยมีความลุ่มหลงเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมีความโดยสภาวะของเขามีความลุ่มหลงเป็นอย่างยิ่งเนี่ยเวลาเกิดขึ้นโดยที่ไม่อาศัยมูลอื่นมูลอื่นไม่เกิดเลยเนี่ยเขาจะไม่มีการวินิจฉัยไงว่าอันนี้ดีถึงแม้ตอนเขาตอนเขาได้อติอิทธารมอ่ะเขาก็จะไม่มีการวินิจฉัยว่าอันนี้มันดีนะไอ้อย่างนี้มันจะไม่มีเพราะเขาภาวะเขามันไม่อาจจะวินิจฉัยอย่างนั้นได้ไงเพราะเขาลุ่มหลงเป็นอย่างยิ่งแม้ได้อารมณ์ที่ไม่ดีเขาก็จะไม่มีการวินิจฉัยว่ามันไม่ดีนะครับนี่เป็นเหตุว่าทำไมโมหะมูลจิตเนี่ยจึงสัมมยุตจึงเกิดร่วมกับแค่อุเบกขาเวทนานะครับท่านจึงบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวโมหะมูลจิตเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนักกับอุเบกขาเวทนาเลยเพราะด้วยเหตุด้วยสภาวะของเขามันลุ่มหลงเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับ
รูปหลงนี่คือหลงทางนะฮะไม่ไม่ใช่หลงไหล อ่าถ้าหลงไหลมันเป็นเป็นอ่าโลภะไปนะฮะอันนี้คือหลงทางหลงทาง
นั่นมัน หลงในที่คือไม่
นะครับอ่า
หลงทางนี่คือต้องอธิบายนิดนึงคือไม่รู้
ครับ
ไม่มีการวินิจฉัยอารมณ์นะครับอ่า เป็นอย่างนี้นะครับแปลว่าเออพูดแล้วมีคนฟังรู้เรื่องโอเค นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จบเรื่องมีเวทนาเป็นสามแบ่งเป็นสามอย่างนะครับ ถัดมาเนี่ยท่านก็จะพูดถึง มีสามอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับคือว่าโดยมูล นะครับ โดยมูลก็คือ โลภะมูลจิตจิตที่มีโลภะเป็นมูลอันนี้อย่างหนึ่งนะครับโทสะมูลจิตจิตที่มีโทสะเป็นมูลก็อย่างหนึ่ง โมหะมูลจิตจิตที่มีโมหะเป็นมูลก็อย่างหนึ่งก็มีสามอย่างอย่างนี้นะครับถ้าคนฟัง ฟังแล้วอาจจะเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะเอ้า ทำไมทำไมถึงพูดว่าจิตที่มีโมโลภะเป็นมูลที่มีโทสะเป็นมูลที่มีโมหะเป็นมูลเล่าในเมื่อโดยความเป็นจริงแล้วว่าเวลาเราพูดถึง จิตที่มีโลภะเป็นมูลเนี่ย ในจิตดวงนี้มันประกอบด้วยทั้งโลภะทั้งโมหะใช่ไหมครับ เวลาพูดถึงจิตที่มีโทสะเป็นมูล ไอ้จิตดวงนี้มันก็ประกอบด้วยโทสะกับโมหะใช่ไหมครับทำไมถ้ามาพูดถึงแค่โลภะ หรือโทสะเท่านั้นนะครับก็มีคำตอบว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวโมหะเนี่ยมันเป็นธรรมที่เป็นสาธารณะอยู่แล้วนะครับ ท่านเลยไม่ยกมาไปตั้งชื่อท่านก็เลยเอาธรรมที่พิเศษ นะครับมาตั้งชื่ออย่างไอตัวโลภะมูลจิตธรรมที่พิเศษในนั้นก็คือตัวโลภะ เอาไปเป็นเหตุให้ตั้งชื่อ อย่างนั้นเหมือนกันนะครับไอโทสะมูลจิตโทสะนี่เป็นธรรมที่พิเศษ กว่าทำอย่างอื่นใช่ไหมครับก็เอามาไปตั้งไปตั้งชื่อแต่ไอโมหะมูลจิตนี่มันไม่มีเหตุอย่างอื่นนี่มันมีตัวโมหะอย่างเดียว ท่านก็เลยเอาโมหะเป็นเหตุตั้งชื่อนะฮะก็มีสามอย่างอย่างนี้ นะครับ แต่ขอให้เราก็ทราบแล้วว่าไอ้ตัวเวลาพูดถึงโทสะมูลจิตมันก็หมายถึงจิตที่มีทั้งโทสะทั้งโมหะ นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราจำแนกนะครับอ่าเมื่อกี้พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเราจำแนกจิตตามมูลนะครับว่ามีโทสะมูลจิต ไอ้โลภะมูลจิตโทสะมูลจิตโมหะมูลจิตแล้วเนี่ยท่านก็เอาจิตที่มีมูลสามอย่างนี้แหละมาจำแนกอีกให้เป็น ให้ละเอียดมากกว่านั้นเพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ใช่ไหมครับก่อนอื่นเนี่ย ก็พูดไปตามขั้นตอนแล้วกันอย่างอันแรกเนี่ยท่านพูดถึงโลภะมูลจิต นะครับโลภะมูลจิตเนี่ยก็สามารถจำแนกไปยิ่งกว่านั้นอีกนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเรียนจะว่าเออจิตมีสามดวงมีโลภะมูลจิตโมหะมูลจิตโทสะมูลจิต เอ๊ะแล้วเราจะเข้าใจความได้ยังไงว่าเออไอโลภะมูลจิตเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าไอความเป็นไปของเขาอ่ะมันมีความแตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เลยเอาเครื่องจำแนกอย่างอื่น มาจำแนกตัวโลภะมูลจิตให้มากกว่านั้นเพื่อประโยชน์ให้เราเข้าใจ ว่าเออเข้าใจคือรู้จักหน้าตาของเขาว่าไอโลภะมันเป็นยังไงโลภะมูลจิตเป็นยังไงนะครับ ท่านเอาท่านก็เลยเอาทำอย่างอื่นมาจำแนกโลภะมูลจิตทำอย่างนั้นก็คือเอาเวทนาเวทนาเป็นเครื่องจำแนกนะครับ เอาธรรมที่ประกอบร่วมกันมาเป็นเครื่องจำแนกก็คือทิฏฐิ นะครับแล้วก็เอาความเป็นสังขาริกอสังขาริกมาเป็นเครื่องจำแนกนะครับ นี่ท่านก็บอกอ่านนิดหนึ่งนะครับว่าตัวโลภะมูลจิตเนี่ยมีแปดอย่างโดยโดยความต่างกันแห่งโสมนัสอุเบกขา ความประกอบร่วมกันกับทิฏฐิ เป็นต้นนี่มันจะทำไมต้องใช้คำว่าเป็นต้นผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าอีกอย่างเดียวคือความเป็น สังขารหรืออสังขารนั่นเองนะครับ โลภะมูลจิตแปดอย่างนี้คืออะไรได้แก่ อกุศลจิตที่สหรคตด้วยโสมนัส สัมปยุตกับทิฏฐิ เป็นอสังขาริกดวงหนึ่งเป็นสสังขาริกดวงหนึ่งนะครับ อกุศลจิตที่สหรคตด้วยโสมนัสวิปยุตจากทิฏฐิเป็นอสังขาริกดวงหนึ่งเป็นสสังขาริกดวงหนึ่ง อกุศลจิตที่สหรคตด้วยอุเบกขาสัมปยุตกับทิฏฐิ เป็นอสังขาริกดวงหนึ่งเป็นสสังขาริกดวงหนึ่งอกุศลจิตที่สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากทิฏฐิ เป็นอสังขาริกดวงหนึ่งเป็นสสังขาริกดวงหนึ่งนะครับก็มีแปดดวง ทีนี้ก่อนที่จะไป ถึงพูดถึงลักษณะที่ต่างกันของแต่ละดวงนะครับ ท่านก็จะพูดถึงความหมายของคำก่อนเผื่อเราลืม ท่านก็กลัวเราลืมจริงๆอย่างคำว่าหรคตมันแปลว่าอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราจำได้ที่เรียนมาแต่ตอนต้นๆสหรคตนี่มันมีความหมายสองอย่าง นะครับก็คือละคนปนกัน ไอ้ละคนปนกันนี่คืออะไรคือเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับอย่างเวลาท่านใช้คำว่าละสหรคตด้วยโสมนัส นะครับ อย่างโสมนัสเป็นเวทนา นะฮะเวทนามันเกิดในจิตทุกดวงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ละคนปนกันกับจิต เกิดเป็นเกิดเกิดเป็นประจำในจิตนั้นนะครับจิตที่เกิดขึ้นมาจะไม่มีเวทนาประกอบไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุอย่างหนึ่งที่ท่านพูดถึงว่าใช้คำว่าสหรคต นะครับและคำว่าสหรคตเนี่ยก็มีความหมายอย่างที่สองอีกก็คือ มีถึงความเกิดขึ้นพร้อมกันดับไปพร้อมกัน มีอารมณ์เดียวกันมีวัตถุที่อาศัยเดียวกัน ซึ่งในความหมายที่สองของคำว่าสหรคตเนี่ยมันไปตรงกับความหมาย ของคำว่าสัมปยุตนะครับไอ้คำว่าสัมปยุตเนี่ยแปลว่าประกอบโดยประการทั้งหลายนะครับเสมอกัน เท่าเทียมกัน ประกอบโดยการประกอบโดยประการทั้งหลายนี่คือยังไงนะครับก็คือเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะไอ้ประการทั้งหลายที่นี้คือเกิดขึ้นพร้อมกันกันดับไปพร้อมกัน มีอารมณ์เดียวกัน มีวัตถุที่อาศัยเดียวกันนะครับอย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าอย่างทิฏฐิเนี่ยใช้คำว่าสัมปยุตก็แปลว่าเวลาเขาเกิดก็เกิดขึ้นพร้อมกันกับจิต ดับไปพร้อมกันกับจิตมีอารมณ์เดียวกันกับจิต นะฮะถ้าเกิดเป็นจิตที่อาศัยวัตถุเขาก็มีวัตถุเดียวกันกับจิตนั้นอันนี้เรียกว่าสัมปยุตนะครับ แต่เราจะควรจะทราบอีกนิดนึงนะครับถึงความต่างกันของคำว่าสหรคตกับสัมปยุตคำว่าสัมปยุตประกอบเนี่ย มันก็บอกแล้วนะฮะว่าประกอบด้วยทิฏฐิก็แปลว่าไอ้ทิฏฐิเนี่ยเป็นธรรมที่ประกอบแต่ว่าไม่ประจำ ไม่ไม่เหมือนคำว่าละคนปนกันของคำว่าสหรคตนะครับเพราะว่าบางครั้งโลภะมูลจิตของเราเนี่ยไม่มีทิฏฐิประกอบก็ได้ใช่ไหมครับ บางครั้ง อาจจะมีทิฏฐิประกอบอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ละคนปนกันละ ก็คือขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยถ้าได้เหตุปัจจัยก็ถึงจะมีทิฏฐิประกอบ ไม่ได้เหตุปัจจัยก็ไม่มีทิฏฐิประกอบเป็นอย่างนี้นะครับ เอาสับก่อน
ก็คือความหมายอาจจะ ไม่ ไม่ซ้ำกันทีเดียวแต่ว่าซ้อนๆกันอยู่ ซ้อนกัน บางทีท่านก็ใช้คล้ากันนะฮะ บางทีท่านก็ใช้คล้ากันแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยภาษาหมายถึงว่าความสละสลวยพอท่านพูดถึงสรคต คือท่านเอาเวทนามาจับก่อนแล้วก็ท่านท่านก็ใช้ว่าสรคตเพราะฉะนั้นพอจะมาพูดทิฏฐิท่านก็ใช้ว่าสัมสัมปยุต มันก็จะสละสลวยเพราะว่าให้ความหมายมาต่างกันนิดหน่อยอย่างนี้นะนะฮะแต่จริงๆบางทีท่านก็ใช้คล้ากันเหมือนกัน นะสมมติว่าอย่างที่อาจารย์โบว่าก็คือว่า ถ้าสัมปยุตแล้วก็เราจะเหมือนกับถ้าจะเปรียบเหมือนอะไรล่ะเหมือน เหมือนคนทำขนมเค้กดีกว่าถ้าทำขนมเค้กใช่ไหมเราก็จะมีอะไรมีแป้งมีน้ำตาลมีเนยอะไรเนี่ยแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ไปอบ แต่ว่าแหมมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าสุดท้ายมันก็เกิดพร้อมกันอีกแล้วแหละ นะไม่ได้นะอุปมานี้ก็ไม่ได้อีกนะก็คือ คือ คือขนมเต้าส่วนกับกับกะทิฮะเราใส่กะทิใช่ไหมก็คนกันอ่ะมันก็คือปนกันนั่นนะฮะ ว่ากินก็กินพร้อมกันนั่นแหละ แต่เวลาที่ จริงๆแล้วมันก็คือเกิดพร้อมกันคือผสมขึ้นมาเพราะว่ายังไม่ได้ยกขึ้นมาให้กินได้มันก็ ถ้าหากว่าเป็นเต้าส่วนที่ไม่มีกะทิมันก็เหมือนกับยังไม่เป็นเต้าส่วนดีนะฮะอย่างนั้นอ่ะมันก็ต้องมีด้วยกันแต่เราจะพบว่ายังไงมันก็ต่างกันนิดหน่อยคือเนื้อมันมาประกอบคือไม่ประกอบก็ได้เนี่ยนะแต่ว่าถ้ามันประกอบมาตั้งแต่ คือเวลาประกอบประกอบมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วไม่ได้หมายความว่าทิฏฐิเวลาเกิดแล้วมาเกิดทีหลังนะฮะเขาก็เกิดพร้อมกันคือมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเกิดพร้อมกันกับ โลภะนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเกิดขึ้นทีหลังคือเกิดพร้อมกันนั่นแหละมีอารมณ์เดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดก็ได้ นะฮะท่านก็เลยใช้ว่าสัมปยุต อย่างนั้นแต่ว่าส่วนอื่นๆอย่างเช่นเจตสิกอื่นๆนะครับที่มีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะต้องประกอบกันแบบมาทั้งพวงเลยตั้งแต่ต้น นะครับทุกครั้งที่เกิด โลภะมูลจิตไม่ว่าจะเป็น ทิฏฐิสัมปยุตหรือทิฏฐิวิปยุตก็ตามก็จะต้องมีเสมออย่างนี้ท่านก็ใช้ว่าสหรคตซะให้มันต่างกันสักนิดหน่อยอย่างนี้นะฮะแต่ความหมายก็มีแค่นี้
คือถ้าถ้าถ้าสังเกตดูนะครับเวลาผมผมพูดธรรมะผมไม่เคยอุปมาเลยเพราะว่าปกติอุปมาเนี่ยมันต้องใช้มันต้องคนมีปัญญาถึงอุปมาถูกใช่ไหมครับทีนี้อาจารย์ชนะพลมาอุปมาเรื่องเต้าส่วนเนี่ยผมเลยคิดได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคนกินเต้าส่วนนะครับ เวลาทำเต้าส่วนเนี่ยไอ้เนื้อตัวถั่วกับตัวแป้งมันก็เป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นสหรคตได้แต่ว่าบางคนปรากฏว่าบางคนเนี่ยเขากินเขาไม่ใส่กะทิ
อ่า อ่า
บางคนก็ใส่กะทิอย่างเงี้ยเพราะนั้นกะทิมันก็เปรียบเหมือนกับสัพพยุต
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดเราใส่เวลาที่ทิฏฐิจะเกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นในจิตดวงนี้นะถ้าไม่เกิดก็แล้วไปก็คือถ้าเราไม่กินกะทิก็แล้วไปก็ไม่เกิด
ใช่
เป็นอย่างนั้นนะครับ น่าจะโอเค
เนี่ยฮะ ไอ้อุปมาผมบางทีก็ปัญญาน้อยนะไม่ใช่ปัญญาเยอะหรอก
ก็ นะครับเดี๋ยวท่านจะเดี๋ยวท่านจะยกท่านจะอธิบายทีละดวงแล้วว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วพักก่อน